พ่อมัน
สวัสดีครับทุกคน
กะเลย
วันนี้ คุณแม่สั่งเสื้อผ้าของคุณลูกมาใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าความรู้สึกของคุณแม่นั้นจะเป็นยังไง อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะครับทุกคน ผมเปิดร้านซ่อมมือถือนะครับ ถ้า ถ้าไกลนะครับผม มีปัญหาเรื่องมือถือนะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ สอบถามฟรีไม่คิดตังค์ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงานครับทุกคน ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวของครับผม เกะกะเต็มไปหมดครับ ใครสนใจเคสมือถือนะครับผม เริ่มต้น แปดสิบ บาทครับ ทุกชิ้นเลยครับผม แปดสิบ บาททุกชิ้นเลย แล้วก็มีพิมพ์กระจกครับ เริ่มต้น ห้าสิบ บาท นะครับ มีทั้งเต็มจอแล้วก็ไม่เต็มจอครับ อันนี้จะเป็นโต๊ะบัญชีนะครับ โต๊ะเก็บตังค์ อันนี้เป็นตู้โทรศัพท์เอาไว้โชว์เคสครับผม โชว์มือถือครับ รับซ่อม รับทำทุกอย่างนะผมซ่อมทุกอาการเสียครับ เปิดทุกวัน โอเค อันนั้นแทน
ตอนนี้แม่ซื้อของมาแล้ว
อือหือ
แทนแทน
ดูคนหือของครับทุกคน
แทนแทน
อ๋อ
อะไรคุณพ่อ
อืม เท่าไหร่นะบอนนี่นี่
สองพันบาท
สองพันบาท สองพันบาท
ผ้าขนหนูผ้าอ้อม
ลูกดูไว้นะ
หมวก
ลูกดูไว้นะครับ <laughs> สองพันบาทแล้วนะ เกิดมานี่เธอนี่ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกครับ
ยังเหลืออีกเยอะเลยพ่อ
ฮะ
ยังเหลืออีกเยอะเลย
ซื้ออะไรเพิ่มเติมอีกครับ
เหลืออีกเยอะ อ่างอาบน้ำ
โอ้ย
อ่างอาบน้ำแล้วอะไรอีกที่นอน เปล เครื่องซักผ้า ขวดนม
<laughs> ตายละ กี่พันนี่คุณลูกหมื่นหนึ่งพอดี ลูกเกิดมา
อือหือ
หมื่นหนึ่งพอดี โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม เพียงแต่อยากให้ดูว่านี่ครับของลูกชิ้นแรกมาแล้วนะครับ อะไรนะ ชุดแรกเกิด ชุดแรกเกิด
ชุดแรกเกิด
ชุดแรกเกิดต้องมีอะไรบ้างก็ซื้อมาครบแล้วนะครับ
ก็
จะพยายามลงคลิป ทุกๆวันนะครับ แต่ว่าแต่ละวันยุ่งมาก เพราะว่า ซ่อมคอม ไม่ใช่ซ่อมคอม ซ่อมมือถือครับ อันนี้เป็นโทรศัพท์ของลูกค้าครับผมที่ซ่อมไว้ยังไม่เสร็จเลยครับ พยายามทำทุกวันอยู่นะครับผม แต่ว่าลูกค้าก็มีเข้ามาเรื่อยๆ เช่นตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนจอมือถือครับ โอเค โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ